ยินดีต้อนรับสู่รถยนต์ใหม่ปี 2026 ที่ซึ่งนวัตกรรมประสิทธิภาพและความทนทานมาบรรจบกันในแบบที่ Isuzu เท่านั้นที่สามารถมอบให้ได้วันนี้เราจะเจาะลึกเข้าไปในรถกระบะ Isuzu Pickup High Torque ปี 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดรถยนต์ที่แสดงถึงวิวัฒนาการขั้นต่อไปของความแข็งแกร่ง ความน่าเชื่อถือและการออกแบบที่ชาญฉลาดในโลกของรถกระบะสำหรับทุกคนที่เคยฝันถึงรถกระบะที่ผสมผสานความสามารถที่แข็งแกร่งเข้ากับความทันสมัย นี่คือรุ่นที่จะกำหนดนิยามใหม่ของความคาดหวัง ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่นไปจนถึงภายในที่ล้ำสมัย และจากเครื่องยนต์ทรงพลังไปจนถึงความสามารถในการลากจูงที่เหนือชั้น รถกระบะ Isuzu Pickup High Torque ปี 2026 ได้รับการออกแบบมาเพื่อครองความเป็นเลิศทั้งในด้านการทำงานและการผจญภัย สิ่งแรกที่คุณสังเกตเห็นเกี่ยวกับรถกระบะคันนี้คือรูปลักษณ์ที่ทรงพลัง นักออกแบบของ Isuzu ได้ลงทุนอย่างชัดเจนในการสร้างรถยนต์ที่ดึงดูดความสนใจทันทีที่มันปรากฏตัว ด้านหน้าดุดันแต่ก็ดูประณีตด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งในทันที ไฟหน้าเลดความเข้มสูงนั้นเพรียวบางคมชัดและใช้งานได้จริงช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจนในสภาพแสงน้อย พร้อมทั้งเพิ่มความสวยงามทันสมัยอย่าง unmistakable ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่ดูมีจุดมุ่งหมาย บ่งบอกถึงการเคลื่อนไหวแม้ในขณะที่รถจอดอยู่ ทุกส่วนโค้งทุกขอบล้วนได้รับการออกแบบอย่างตั้งใจ ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมความสวยงามของรถกระบะเท่านั้น แต่ยังช่วยในเรื่องหลักอากาศพลศาสตร์และประสิทธิภาพอีกด้วย เมื่อเรามองไปที่ตัวถังความทนทานที่แข็งแกร่งของ Isuzu Pickup ก็ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนรถกระบะรุ่นปี 2026 โดดเด่นด้วยแผงตัวถังเสริมความแข็งแรงและโครงสร้างเฟรมที่แข็งแรงทนทาน ออกแบบมาเพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมที่รุนแรง ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่บนเส้นทางออฟโรด บรรทุกอุปกรณ์หนักหรือวิ่งบนทางหลวงรถกระบะคันนี้ก็ถูกสร้างมาให้ทนทาน ซุ้มล้อเด่นชัดรองรับล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ทั้งมีสไตล์และสมรรถนะสูง ยังได้รับการออกแบบมาสำหรับภูมิประเทศที่หลากหลาย ให้การยึดเกาะและความมั่นคงที่สร้างความมั่นใจ องค์ประกอบสำคัญคือวิธีที่ Isuzu ผสานความแข็งแกร่งเข้ากับความสง่างามได้อย่างลงตัว เป็นรถกระบะที่ดูพร้อมสำหรับการทำงาน แต่ไม่ลดทอนสไตล์ยานยนต์สมัยใหม่ ก้าวเข้าไปใกล้ขึ้นคุณจะสังเกตเห็นความใส่ใจในรายละเอียดขององค์การตกแต่ง การตกแต่งด้วยโครเมียมและรายละเอียดการออกแบบที่ประณีตช่วยเน้นความรู้สึกหรูหราโดยไม่ทำให้รถดูโอ้อวด กระบะท้ายกว้างขวางออกแบบมาเพื่อการใช้งานสูงสุดไม่ว่าคุณจะขนส่งเครื่องมืออุปกรณ์หรืออุปกรณ์สันทนาการรถกระบะ Isuzu Pickup High Torque ปี 2026 ก็สามารถรองรับได้ทั้งหมดฝาปิดท้ายกระบะมีความแข็งแรงทนทานและออกแบบมาให้ใช้งานง่าย พร้อมจุดยึดในตัวที่ช่วยให้สินค้าปลอดภัย เห็นได้ชัดว่าการใช้งานได้จริงเป็นสิ่งสำคัญ แต่ในขณะเดียวกันรูปลักษณ์โดยรวมก็ยังคงดูเรียบหรูและทันสมัย ทีนี้มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้างเพราะนี่คือจุดที่คำว่า แรงบิดสูง ในชื่อรุ่นมีความหมายอย่างแท้จริง หัวใจสำคัญของรถกระบะ Isuzu Pickup ปี 2026 คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อส่งมอบแรงบิดที่น่าประทับใจในช่วงรอบเครื่องยนต์ที่กว้าง นั่นหมายถึงการเร่งความเร็วที่ราบรื่น แม้ในขณะบรรทุกหนักและความสามารถในการลากจูงที่ไม่มีใครเทียบได้สำหรับผู้ที่พึ่งพารถกระบะสำหรับงานหนัก นี่คือรถที่ไม่เพียงแต่ทำงานได้ดี แต่ยังเหนือกว่าด้วยแรงบิดสูงของเครื่องยนต์ช่วยให้รถกระบะสามารถลากรถพ่วง ขนส่งเครื่องจักรหรือขึ้นทางลาดชันได้อย่างสบายๆเทคโนโลยีการฉีดเชื้อเพลิงขั้นสูงช่วยให้ส่งมอบสมรรถนะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผสานกำลังเข้ากับความประหยัดน้ำมันที่น่าทึ่งสำหรับรถขนาดนี้ นอกจากนี้ยังมีระบบส่งกำลังที่ทันสมัยซึ่งให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ราบรื่น แม่นยำและเชื่อถือได้ไม่ว่าคุณจะเลือกกลุ่นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์อัตโนมัติ ระบบส่งกำลังได้รับการปรับแต่งมาเพื่อให้ประสิทธิภาพสูงสุดในทุกสถานการณ์ ผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรดจะประทับใจกับเกียร์ทดกำลังต่ำ ซึ่งช่วยเพิ่มการควบคุมเมื่อขับขี่บนภูมิประเทศที่ครุขระหรือไม่เรียบ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อใน Isuzu Pickup High Torque ปี 2026 นั้นแข็งแกร่งและชาญฉลาดปรับการกระจายกำลังโดยอัตโนมัติเพื่อเพิ่มการยึดเกาะและความเสถียรสูงสุด นี่ไม่ใช่แค่รถกระบะ แต่เป็นเครื่องจักรที่อเนกประสงค์ที่สามารถรับมือกับความท้าทายได้แทบทุกรูปแบบ ไดนามิกการขับขี่ได้รับการอัปเกรดอย่างมาก ระบบช่วงล่างผสมผสานความสบายและความทนทาน ทำให้มั่นใจได้ว่าการขับขี่จะราบรื่นแม้ในสภาพถนนที่ไม่เอื้ออำนวย ระบบช่วงล่างหน้าแบบอิสระจับคู่กับเพลาหลังเสริมแรงช่วยดูดซับแรงกระแทกได้อย่างมี